สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับหล่าน้อย ช่วงบ่ายๆ เนาะ บ่าย 3 แล้วพี่น้องมื้อนี้ กะหลังจากมาแต่เฮ็ดเวียกงานคือเก่า มามื้อนี้เพิ่นขอกันมาหลายแฮง กะจัดให้เพิ่นจักหน่อยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ก่อน มาแล้ว มาพี่น้อง มีพี่ๆ เพิ่นขอกันมาหลายเนาะ กะจัดให้เพิ่นเลยเด้อ จัดให้เพิ่นเลยเด้อมื้อนี้ <laughs> ตำกุ้งสดพี่น้อง บ้านหล่าน้อยมันไกลทะเลเนาะ มันก็สิหาได้ไซส์ส่ำนี้ละกุ้งก็เด้อ ตำใส่หน่อไม้ วันนี้ไม่ใส่มะละกอนะ วันนี้ มันจะเป็นไซส์ประมาณนี้พี่น้อง กะเพิ่นก็มาแต่มหาชัยพู้นเนาะ กว่าเพิ่นจะมาฮอดอุบล มันก็สิจ่อยไปตั๊วเนาะ มันก็บ่แม่น ระยะทางมันก็บ่แม่นไกลๆ เนาะ กว่ามันจะมาถึง โอ้ แกะหางออกไป นี่พี่น้อง หาได้แต่ไซส์นี้อีหลี ถามแม่ค้าว่ามีไซส์เดียวว่าซั่น มาพี่น้องมา ก็มีขนมเส้นมาพร้อม ตำเลย เบิ่งสี เบิ่งสี มา คำแรก ใส่ซ้อนเด้อมื้อนี้ หวาน ตัวน้อยๆ ก็หวานอยู่ ขนมเส้นเหนียวนุ่ม มื้อนี้กิน หล่าน้อยบ่ได้กินเส้นแห้งเด้อมื้อนี้ กินเป็นเส้นสด โอ้ย มันคือบ่ล่ะพี่น้อง กินซ้อนนี่แหม มันคืออยู่บ่ มันไม่ใช่ เบิ่งแล้ว บ่ผ่าน บ่ผ่านเลย กะมะระจีนมันก็หายากเนาะ มันไม่มีตลาดวันนี้ ก็ได้มะระขี้นกข้างรั้วมาคือเก่า ขี้นกก็แซ่บคือกันเด้ ใส่ลงไปเลย สองตัว พริกซะเนาะ มาพี่น้องมา เนี่ย มันครับ ราดน้ำลงไปด้วย มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำหล่าน้อย นัวเผ็ดสะใจ หน่อไม้ มื้อนี้ได้ดอกไม้มาดอกหนึ่ง อุ้ย มะระกับกุ้งมันเข้ากันอีหลีพี่น้อง ลองมึงเด้อบ่เชื่อ ผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีน มาพริก ผักบุ้งไทยมันต้องเป็นผักบุ้งแก้วเนาะ คักแฮง ทานกับขนมจีน ขออนุญาตซดเพิ่มโซเดียมเนาะ หอม แซ่บ มาพี่น้องมา มาละ มันแก่เนาะ จิ้มเม็ดมันออก ถ้ามันแก่มันต้องจิ้มเม็ดมันออก